สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับ Channel คุณเป็กรถตู้มือ 2 เกรด A นะครับวันนี้ผมมีรถตู้อีกหนึ่งคันนะครับที่น่าสนใจเพราะว่าเลขไมล์เขาน้อยนะครับแล้วก็ปีค่อนข้างใหม่พอดีพอดีนะครับคันนี้เป็น Toyota Commuter 3.0 D4D เกียร์แมนนวลนะครับปี 2017 เลขไมล์เพียงแค่ 50,000 กว่ากิโลเท่านั้นเอง ใครกำลังหารถตู้ไมล์น้อยๆเบาะ VIP พร้อมใช้งานนะครับพร้อมวิ่งรับส่งผู้โดยสารนะครับ ตอนนี้ประเทศเปิดแล้วนะครับ การท่องเที่ยวเปิดแล้วนะครับภูเก็ตพัทยานะครับ เร่เข้ามานะครับ ติดต่อผมได้เลย จัดหารถตู้ตามสเปคที่พี่ๆชอบ ให้อย่างแน่นอนนะครับ คันนี้เป็นเกียร์แมนนวลนะครับ เบาะ VIP 3 แถว 9 ที่นั่งนะครับ ด้านหน้า นี่กระจังหน้าแบบนี้โฉม minor change นะครับ ตัวไฟ multi reflector นะครับ แบบปรับระดับได้แบบฮาโลเจนนะครับ ใสๆใหม่ๆเงาๆนะครับ วันนี้แดดแรงมากๆนะครับ ด้านล่างนะครับก็จะเป็นตัวไฟสปอตไลท์นะครับ คู่หน้าให้แล้วนะครับ คันนี้ทะเบียนฮท3487นะครับ พี่ๆท่านไหนถูกใจคันนี้ แชทเข้ามานะครับ แอดไลน์เข้ามาได้นะครับ 0659513374 นะครับ เดี๋ยวผมส่งรูปเพิ่มเติมให้ดูนะครับ คันนี้กระจังหน้านะครับ ก็เงาๆแบบนี้เลยไม่ได้มีร่องรอยอะไร คันนี้เป็นรถเพิ่งเข้านะครับ ยังไม่ได้ปรับสภาพ แต่สวยมากๆเลยนะครับ แค่ล้างเอง นี่ ตัว ฝากระโปรงหน้านะครับ เงาเงารอยสันรอยคมรอยมนนะครับ อยู่ครบๆนี่ครบๆเลยนะครับ โอ้ตกข้างนี่ดำสนิทนะครับรถสภาพดีนะครับคันนี้เป็นรถของหน่วยงาน กรมอนามัยนะครับ ที่เข้ามาอีกหนึ่งคัน คันไมล์น้อยเนี่ยมีประมาณสัก3คันนะครับ ก็เริ่มติดจองกันไปแล้วนะครับ มีไมล์50,000 55,000 60,000นะครับ ให้ดูผิวพรรณด้านข้างนะครับ รอยซุ้มล้อนะครับ รอยลายของกลางตัวรถนะครับ รวมถึงด้านบนนะครับ เดิมๆ กระจกทุกบานนะครับ เป็นของโตโยต้านะครับ ติดฟิล์มลามิน่าให้แล้วนะครับ ผมพาชมด้านท้ายนะครับ ด้านท้ายรถกัน ท้ายรถนะครับ นี่ท้ายเดิมไฟเดิมนะครับฮท3487นะครับ สนใจแมนนวลไมล์น้อยๆนะครับ บอกราคาเลยเดี๋ยวครับ คันนี้ราคาเพียงแค่ 769,000นะครับ พี่ๆได้รถไมล์แค่50,000นะครับ ผมบอกเลยว่าคุ้มมากๆไฟท้ายนะครับ ใสๆเงาๆเดิมๆแบบนี้นะครับ แดดแรงสักนิดนึงนะครับ จะอาจจะเห็นภาพไม่ค่อยชัด เดี๋ยวผมเปิดท้ายให้ชม เปิดท้ายให้ชมนะครับ ว่าท้ายเดิมหรือเปล่านะครับด้านล่างก่อนเลยนะครับ ด้านล่างก่อนเลย2กับ6นะครับ ท้ายเดิมแน่นอนไม่เคยโดนอัดหนักมานะครับ เต็มที่ก็ ทำแค่กันชนนะครับ ไม่ถึงโครงสร้างอย่างแน่นอนนี่ครับ ไฟก็เดิมโรงงานนะครับ เรียงตัวสวยนะครับเม็ดอาร์คซีลซิลิโคนเรียงตัวสวยๆแบบนี้เลยนะครับ จากด้านล่างไปด้านบนนะครับ นี่น็อตไม่เคยไขไม่เคยขยับนะครับคันนี้ รถเพิ่งเข้านะครับเพดานนี้ต้องบอกยอมรับเลยว่าเลอะนะครับด้านหลังเดี๋ยวเราล้างทำความสะอาดทำสปารถ นะครับ ก็จะสวยใส นะครับ ไฟนี้ก็โคอิโตะเหมือนกัน ครับพื้นครับจะเป็นพื้นหินอ่อนนะครับเข้ากันกับตัวเบาะสีเทานะครับเบาะสีเทาพื้นหินอ่อนเบาะหุ่นยนต์นะครับคันนี้3แถว9ที่นั่งมาดูผิวพรรณทางด้านนี้กันบ้างนะครับซุ้มล้อด้านล่างนะครับรอยลายด้านล่าง ด้านหลังนะครับ ตรงนี้นะครับตั้งแต่ตัวไฟท้ายเรียงตัวยาวไปถึงด้านหน้านะครับ สวยๆคมๆมนๆเงาๆแบบนี้นะครับไม่ได้มี ข้อผิดพลาดใดๆนะครับสำหรับตัวรถเลยนะครับรถทุกคันของบริษัทเพชรยนต์นะครับพี่ๆที่หารถตู้อยู่อยากเอาไปวิ่งงานเนี่ยซื้อที่เพชรยนต์สบายใจนะครับรถมือสองนะครับพี่ต้องซื้อกับ dealer ที่สบายใจนะครับเพราะอะไรรู้ไหมครับ ซื้อกับเรานะครับหนึ่งเลยผมดันดอกเบี้ยให้ถูกกว่าที่อื่นสองนะครับ พี่ๆได้รถเกรด A นะครับเรามีแต่รถเกรด A นะครับทุกคันมีประวัติเช็คศูนย์นะครับทุกระยะทุกๆหมื่นกิโลตามรอบของเขานะครับ เปลี่ยนอะไหล่แท้จากศูนย์นะครับเปลี่ยนวัสดุสิ้นเปลืองนะครับของเหลวจากศูนย์ทั้งหมดนะครับแล้วก็ที่สำคัญคัดให้แล้วนะครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมนะครับด้านล่างตัวรถพ่นกันสนิมอะไรให้เรียบร้อยแล้วพี่ๆเอาไปใช้ได้อีกเป็น10ปีนะครับซื้อกับผมนะครับต้องบอกเลยว่าราคาของผมไม่ได้ถูกที่สุดแต่ก็ไม่ได้แพงที่สุดนะครับราคาอยู่ในเรทกลางแต่พี่ๆได้เรทกลางแบบสบายใจเอาไปใช้ได้อีกนานนะครับช่วงนี้ก็มีพี่ๆแถวๆภูเก็ตพัทยาติดต่อเข้ามาเยอะขึ้นนะครับอาจจะเป็นเรื่องของการท่องเที่ยวนะครับแต่อันดับหนึ่งเนี่ยครับก็จะเป็น เอาไปทำ campervan นะครับแต่นั้นก็จะเป็นกลุ่มของรถตู้เกียร์ออโต้นะครับแต่ถ้ารถตู้เกียร์ manual เนี่ยส่วนใหญ่ก็ใช้ในบ้านกับ รับนักท่องเที่ยวนะครับติดต่อเข้ามาได้นะครับมีสต็อก เยอะนะครับเป็น10คันนะครับ10-20คันเลยนะครับอยากได้สเปคไหนนะครับราคาถ้าเป็น Commuter นะครับปี17นะครับราคาเริ่มต้นที่739นะครับไมล์จะประมาณ 160,000 ขึ้นไปนะครับแต่ถ้าเป็นไมล์ถ้าเป็นราคา749เนี่ย จะไมล์ประมาณ 100,000 นะครับจนถึงไม่เกิน 140,000 150,000 นะครับประมาณนี้ก็จะเป็น rate 749แต่ถ้าชอบแบบ rate ต่ำๆเลยประมาณสักไมล์ 70,000 ถึง 90,000 เนี่ยก็จะเป็น759แต่ถ้าชอบ ไมล์ต่ำกว่า 50,000 นะครับไมล์ 50,000 55,000อะไรประมาณนี้ครับจะอยู่ที่769นะครับมีหลาย rate ให้ลูกค้าเลือกนะครับแต่เป็นสเปคแบบนี้เลยนะครับสเปคเดียวกันนะครับล้อแม็กอัลลอยแบบนี้นะครับ15นิ้วนะครับสเปคกรมสเปคกระทรวงสาธารณสุขนะครับนี่ครับ ตรงนี้นะครับยังมีร่องรอยเลอะๆหน่อยนะครับแต่เม็ดอาร์คอะไรเงี้ยครับนี่มีครบๆเรียงตัวกันสวยๆนะครับด้านในนะครับฝั่งด้านหน้าสะอาดด้านหลังเลอะหน่อยเดี๋ยวเราทำความสะอาดให้นะครับเกียร์ manual นะครับ5 speed มีแอร์แบ็กคู่หน้าให้คอนโซลก็สีเทาอ่อนนะครับเข้ากันกับตัวรถ แล้วก็ตัวเบาะนะครับคันนี้จะเป็นเบาะหนังหุ่นยนต์ทนๆนะครับนั่งสบายๆแบบนี้เลย วันก่อนมีพี่ๆมาลองนั่งนะครับบอกว่าเบาะหุ่นยนต์เนี่ย มันดูนั่งไม่สบายนะแต่นั่งแล้วสบายโอเคครับแล้วแต่พี่ๆชอบมีม่านให้แล้วนะครับเบาะหุ่นยนต์3แถว9ที่นั่งนะครับน่าใช้สวยๆแบบนี้นะครับมีให้พี่ๆ เลือกใช้กันนะครับ โอเคประมาณนี้นะครับคลิปนี้ ก็แนะนำคันนี้ไว้นะครับไมล์น้อยนะครับเป็นรถไมล์น้อยเดี๋ยวผมไปดูด้านหน้าดีกว่าว่าไมล์นะครับไมล์ประมาณ 50,000 กว่าๆเนี่ย50,000 เท่าไหร่ครับเมื่อกี้รถมันเพิ่งเข้าครับประมาณ 52,000 หรือเปล่าจำไม่ได้เดี๋ยวลองไปเปิดดู นะครับ โอเคไมล์ 52,863 นะครับคันนี้ 52,863 ได้ราคา 769,000 นะครับ 769,000 Toyota Commuter คันนี้นะครับ รอพี่ๆอยู่นะครับท่านไหนสนใจติดต่อได้เลยนะครับยินดีให้คำปรึกษาด้านการจัดไฟแนนซ์ยินดีให้บริการนะครับ 0659513374 ครับ 0659513374 ครับโทรเข้าเบอร์นี้หรือแอดไลน์ได้เลยนะครับยินดีให้บริการนะครับ แชทเข้ามานะครับโทรเข้ามาได้เลย ครับหรือจะเอาคันอื่นนะครับข้างหลังนะครับนี่มีอีกนะครับมีอีก ฝั่งนี้เกียร์ออโต้นะครับคันนี้ติดจองแล้วนะครับจัดไฟแนนซ์ผ่านแล้วคันนี้ต้องบอกเลยว่าจัดได้เต็มนะครับจัดได้ท่วมด้วยคันนี้ราคา 799,000 นะครับฮถ6106 Toyota Commuter เกียร์ออโต้นะครับคันนี้ จัดไฟแนนซ์ผ่านนะครับเมื่อวานนี้ รอรับวันที่21นะครับ คันนี้ก็799นะครับเกียร์ออโต้ปี 17.18 เบาะ VP เหมือนกัน นี่ โอเคครับคลิปนี้ครับจบแต่เพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับพี่ๆจะได้ไม่พลาดรถสวยเข้าใหม่แบบนี้ วันนี้ขอตัวก่อนขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ